มาแล้วรายได้เปิดตัวหนังโบว์ เจมส์จิ VS หอแต๋วแตก มาแล้วจ้ารายได้เปิดตัวภาพยนตร์คู่เรื่องแรกของเจมส์ จิรายุ และโบว์ เมลดา อย่างอโยธยา มหาละลวย รวมไปถึงหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่ ภาพยนตร์ขายขำของผู้กำกับชื่อดัง พชร อานนท์ เริ่มจากหอแต๋วแตกภาคนี้ ที่เดินทางมาสู่ภาคที่ แปด รวมทั้งแขกรับเชิญมากมาย และการบันทึกประวัติศาสตร์พงศาวดารจดหมายเหตุประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในยุคโควิดระบาด ทำรายได้เปิดตัวไปที่ หนึ่งจุดยี่สี่ ล้านบาท ในขณะที่อโยธยามหาละลวย เปิดตัวไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท อย่างไรก็ตามรายได้ดังกล่าวนับเฉพาะในกรุงเทพ ปริมณฑล และเชียงใหม่เพียงเท่านั้น